สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้เราจะมาลง dungeon นะครับ เป็นดันกิลนะฮะวาฮาร่านะครับ เราจะลงได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ดันนี้มีข้อดีก็คือเราจะได้ไอตัวเฟืองที่เรามาเอาที่เราจะนำมาอัพ rune นะ ได้มาสิบเฟืองเลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสิบเฟืองเลยนะครับ ต่อสัปดาห์ เราก็ได้แต้มกิลอีกหนึ่งหมื่นนะฮะอันนี้ผมจะลองลงเลเวลหกสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงไหวไหมนะครับ เราลงเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้เราจะต้องลงลงที่สมาชิกในปาร์ตี้จะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ในกิลด์เดียวกันนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ จริงๆเราจะลงเลเวลต่ำๆก็ได้นะ มันก็ได้ ได้สิบเฟืองเหมือนกันนะ แต่ถ้าเลเวลสูงก็จะมีแบบโอกาสได้ต่อสู้กับบอสที่มันบอส เอ็ม วี พี ที่มันดีๆหน่อยนะฮะ drop ของดีๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ นี่ได้มาสองเฟืองแล้วตัวแรกนะครับ บอสตัวแรกได้มาสองเฟืองแล้ว เดี๋ยวมาลองดูตัวที่สองก็ ตัวที่สองก็อีกสองเฟืองนะ เพราะว่ามันจะมีบอสอยู่ห้าตัวนะครับ สัตว์เลี้ยงผมก็ damage แรงนะ เพราะว่ามันช่วยโจมตีดอกละหมื่นกว่าเลยนะฮะ ดอกละหมื่นหกเลยนะครับ อันนี้ฟีโอนี่ไหวหรือเปล่า อ๋อผมลืมกดยาแอดนะครับ อ๋อมันมีสะท้อนนะครับ นี่ปาพิษไปก่อน ผมเดินไม่ได้นะ นี่ฮะ นี่ฮะ <laughs> โดนพิษตายนะครับ น่าจะโดนตึงขาไว้นะ ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะ ก็จะเป็น skill ล็อกขา โดนติด skill ล็อกขานะครับ ปาพิษไปก่อน นี่ครับเราเป็นคลาสสามแล้วเราต้องปาพิษนะ ปาพิษนี่โหดมากนะครับ วางบ่อพิษ แล้วก็ตามด้วยตัวอ่า poison cat นะครับ ก็จะเป็นปลาขวดพิษนะครับ ปาขวดพิษไป นี่วางบ่อพิษแล้วก็ปาขวดพิษไป นี่ นี่ได้มาอีกสองนะครับ สี่ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็เหลืออีกตัวเดียวนะ บอสตัวสุดท้ายก็จะคือเอ็ดการ์นะ ในสัปดาห์นี้ ชึบ ปาไป มัน teleport หนีนะบางที ก็ไม่ไปไหนไม่ไกลหรอกนะครับ ก็อยู่ที่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินหาดูนะครับ เวลาตีครั้งแรกมันจะชอบวิ่งหนีนะครับ teleport อยู่ตรงไหนนะ เราต้องเดินหาก่อนนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะ พี่เสือของเรา เกือบผิดก่อน วางบ่อพิษ วางได้สองบ่อนะครับ อ้าว teleport อีกแล้วหรือ กด skill นิดเดียวไม่ได้เลยนะ <laughs> อ๋อ งี้เราต้องตีมันอย่างเดียวเลยนะ กะจะวางบ่อพิษเล่นๆซะหน่อยนะครับ teleport หนีเราอีกแล้ว อยู่ตรงนี้ พาไปก่อน นี่ตีเลย นี่วางได้สองบ่อ ปาไปปาขวดพิษไป นี่ก็จะเป็น damage ที่เป็นออกเป็นธาตุพิษนะพอเราเคลือบพิษอยู่นะครับ เคลือบพิษใหม่ นี่เรียบร้อยฮะ ระดับที่สองปลดล็อกแล้วนะ โดยปกติผมก็จะลงระดับแรกเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไรนะ ผมก็ลงระดับอันแรกเลยนะครับ เราจะลงระดับอื่นๆต่อเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะมีรางวัลในการปลดล็อกเหมือนกัน แต่เราก็จะไม่ได้ item นะ เพราะว่า item item ที่ drop จากดัน ของบอสแต่ละตัวมันจะมันจะ drop ได้ประมาณอ่า drop ได้ห้าครั้งนะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ ตัวละสองเฟืองนะครับ ก็เป็นสิบเฟืองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในการลง dungeon นะ ประจำสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ